لك رب يحبك لن ينسى. أما زلنا نخشى، أما زلنا نخشى، ما زلنا نرى نعم الله علينا. أما زلنا نخشى.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ما من عبد يصلي لله كل يوم 12 ركعة تطوعا غير فريضة إلا بنى الله له بيتا في الجنة رواه مسلم الحمد لله ท่านพี่น้องมุสลิมินและมุสลิมาที่รักทั้งหลายครับ ก่อนอื่นพี่น้อง และตัวผมเองเนี่ยจะต้องรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับการรำลึกถึงอัลลอฮ์นั้น วิธีการก็คือให้กล่าวนะครับด้วยลิ้นของเราว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ นี่เป็นการสรรเสริญอัลลอฮ์เป็นการนึกถึงอัลลอฮ์ที่ดีที่สุด อย่างน้อยมีอยู่ 5-6 ประโยค อัลฮัมดุลิลลาห์ ซุบฮานัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัร ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ลาฮาวละวะลากูวะตะอิลลาบิลลาห์ และซุบฮานัลมะลิกิลกุดดูส 5-6 ประโยคนี้ ที่อัลลอฮ์บอกกับนบีให้นบีนำเอามาอธิบายมาสอนให้กับมนุษยชาติทั้งโลก ให้พูดชมสรรเสริญต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับชีวิตของพวกเราทุกคนที่นั่งอยู่ในมัสยิดนี้ ถามว่าใครเป็นเจ้าของครับ อัลลอฮ์เป็นเจ้าของ อัลลอฮ์เป็นเจ้าของ อายะห์อัลกุรอานอายะห์ไหนที่บอกว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้าของชีวิตของเราเนี่ย อายะห์อัลกุรอานที่เราอ่านกันอยู่เป็นประจำ อินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน แท้จริงตัวเรานี้เป็นของอัลลอฮ์ วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนและไม่ช้าพวกเราก็จะกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราต้องกล่าวคำนี้อยู่ทุกวันพี่น้องเป็นการเตือนตัวเราเองว่าเรานี่อัลลอฮ์เป็นเจ้าของนะ พี่น้องครับเมื่ออัลลอฮ์เป็นเจ้าของพยายามทำตามที่อัลลอฮ์สั่ง ประการที่สองนะครับ ริสกีที่พี่น้องครอบครองอยู่ มีบ้านหนึ่งหลังมีที่ดินหนึ่งงานหรือสองงานมีรถมีนู่นมีนี่ มีเงินอยู่ในธนาคารมีทรัพย์สินริสกีที่อัลลอฮ์ให้ถามว่าเป็นของใคร คำตอบก็คือเป็นของอัลลอฮ์ ภรรยาก็อัลลอฮ์ให้มาครับลูกอัลลอฮ์ให้มาทรัพย์สมบัติเนี่ยอัลลอฮ์ให้มาทั้งหมด เป็นของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นเวลาจะจ่ายเนี่ยต้องให้อัลลอฮ์พึงพอใจ ประการที่สามนะครับพี่น้องชีวิตของพวกเราวันนี้เนี่ยเดินตามอะไร เราเอาอะไรมาเป็นแม่แบบ มากำกับชีวิตของเราพี่น้อง ก็คือมีสองอย่างเอาอัลกุรอาน กุรอานที่ท่านพี่น้องอ่านกันอยู่นี่เลยพี่น้องนั่นคือความรู้ทั้งหมด เดินตามอัลกุรอานแล้วก็เดินตามสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องครับประเด็นที่ผมจะพูดกับท่านพี่น้องวันนี้เนี่ยมีทั้งหมด15ประเด็น ไม่ทราบว่าจะมีเวลาให้ครบหรือเปล่านะครับพี่น้อง15ประเด็นก็คือ15หัวข้อนี้จะพาท่าน ไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮ์ จะทำให้ท่านเนี่ยอยู่ใกล้ความเมตตาของอัลลอฮ์อยู่ใต้บัลลังก์ของอัลลอฮ์อยู่ในสวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะทั้งหมดเหล่านี้เป็นคำสั่งของอัลลอฮ์ทั้งหมดพี่น้อง15นะไม่ใช่ว่าชีวิตมุสลิมทำแค่15ข้อนี้ไม่ใช่นะครับพี่น้องหนึ่งในบรรดาคำสั่งของอัลลอฮ์ทั้งหมดนั้นมีเยอะ มีเป็นพันแต่ผมจะขอสรุปสั้นๆว่าชีวิตของเรานั้นน่ะ วันหนึ่งกับคืนหนึ่งเนี่ยพยายามคิดเรื่องเหล่านี้เยอะๆนะครับพี่น้องทั้งหลาย เรื่องที่หนึ่งพี่น้องทั้งหลายนะครับบันทึกโดยอิหม่ามอะห์มัด เวลา ท่านพี่น้องทะเลาะกับคนเนี่ย เถียงกับคนนี่พี่น้องครับ การให้อภัยคนการยอมแพ้เนี่ย เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ ปรารถนา ให้ ยอมแพ้พี่น้องให้อภัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเถียงกับภรรยา ให้ภรรยาชนะไปเถอะ เถียงกับลูกๆเถียงกับญาติพี่น้องเถียงกับพ่อเถียงกับแม่เนี่ยให้พ่อแม่ชนะไปเถอะพี่น้อง อย่าไปชนะกับพ่อกับแม่อย่าไปชนะกับภรรยาเลยพี่น้องประโยชน์ไม่มี ฉะนั้นพี่น้องครับกุรอานอายะไหนที่บอกว่าให้อภัยกับผู้คน เวลาโมโหนี่พี่น้องให้กดความโมโหเอาไว้ วัลกาซิมีนัลฆอยซ์วัลอาฟีนะอานินนาส สองวรรคนี้พี่น้องสอนว่าพยายามควบคุมอารมณ์ให้ดี อย่าเป็นคนที่พูดอะไรก็ได้ที่ออกมาจากปากเราพยายามควบคุมอารมณ์ควบคุมภาษาควบคุมปากด้วยพี่น้อง วัลอาฟีนะอานินนาสแล้วก็ให้อภัยกับผู้คนเยอะๆพี่น้อง พี่น้องครับท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ยเป็นบุคคลตัวอย่างที่ถูกด่าถูกตำหนิถูกใส่ร้ายถูกฟิตนะห์มากที่สุด ไม่มีใครหรอกครับที่จะถูกตำหนิเท่ากับนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่นบีทำไงครับพี่น้องเลือกชีวิตแต่ภาษาอุรดูว่าคอมูชีอิคติยารกันนาย ใช้ชีวิตแบบนิ่งเงียบไม่โต้ตอบ ไม่โต้ตอบพี่น้องใครจะนินทาก็นินทาไปใครจะด่าก็ด่าไปใครจะขวางไม่ให้ฉันเผยแผ่ศาสนาก็ขวางไปพี่น้องแต่ปรากฏว่าอัลลอฮ์เมตตาเองครับ คนที่เป็นศัตรูกับท่านนบีมุฮัมมัดก็ญาตินบีแหละครับพี่น้องเช่นอบูละฮับ อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวในคัมภีร์กุรอานว่าไงนะตับบัตยาดาอาบีละฮะบิวะตับบะ ตับบัตแปลว่าอะไรนะ ความวิบัติยาดาเกิดขึ้นมือทั้งสองอบีละฮับ กับอบีละฮับมือทั้งสองของอบูละฮับพินาศ วะตับบะและอัลลอฮ์ก็ให้พินาศไปแล้วถามว่าพินาศเพราะอะไร คำว่ามือพินาศหมายถึงร่างกายของเขาพินาศ คำว่าพินาศทำไมครับเพราะไปขวางสุนนะห์นบี ไปขวางการสอนศาสนาของท่านนบีท่านนบีไปเผยแผ่ที่ไหนเดินตามหลังไปว่าอย่าไปฟังมันมุฮัมมัดมันบ้าแล้ว ฉะนั้นคนที่ ขวางนบีไม่เดินตามนบีพยายาม คัดค้านต่อต้านนบีพี่น้องนบีนั่งเฉยๆพี่น้องเสร็จแล้วอัลลอฮ์ได้ประทานอัลกุรอานลงมา วันนี้ก็เหมือนกันคันที่ขวางนะครับขวางคำสอนของนบีมุฮัมมัด นะครับขวางสุนนะห์นบีไม่ให้สุนนะห์เนี่ยถูกเผยแผ่ในบ้านในมัสยิดในองค์กรอะไรต่างๆพี่น้องคนที่ได้รับความพินาศนั้นไม่ใช่นบีพี่น้องคนที่ขวางสุนนะห์นบีต่างหากจะได้รับความพินาศอย่างแน่นอนนี่คือกุรอานนะครับพี่น้องทั้งหลายเพราะฉะนั้นพี่น้องครับให้อภัยกับคนที่ ว่าเราให้อภัยกับคนที่ต่อต้านเราให้อภัยกับคนที่ขวางพี่น้องครับให้มันขวางไปเถอะคนที่ขวางนั้นอัลลอฮ์ลงโทษเองไม่ใช่คนที่ถูกขวางนะครับพี่น้องข้อที่สองนะครับพี่น้องทั้งหลาย มุสลิมนี่จะต้องไม่โอ้อวด ไม่ตะกับบร ไม่เย่อหยิ่งไม่จองหองพี่น้องแล้วก็ไม่คดโกงด้วยเคียนัต ไม่มีเคียนะ แล้วก็ไม่สร้างหนี้สินเยอะๆเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาสอนดีนบีสอนดีใช่ไหม อย่าเป็นคนที่สร้างหนี้สินเยอะๆอย่าเป็นคนที่คดโกงคนอย่าเป็นคนที่โอ้อวดโมโหพี่น้อง แล้วก็วางท่าวางตัวพี่น้องอย่าเป็นคนประเภทนี้ คนที่ไม่วางตัวอัลลอฮ์ให้ไปสวรรค์ คนที่ไม่คดโกงคนอัลลอฮ์ให้ไปสวรรค์คนที่ไม่สร้างหนี้สินพี่น้องครับ แต่ได้คนที่สร้างหนี้สินเนี่ยมันก็สร้างได้แต่ต้องมีคนมารับรองก่อนตอนตาย มีคนมารับรองว่าฉันรับผิดชอบเองหนี้สินของคนคนนี้อ้าวอัลลอฮ์ก็จะให้วิญญาณของเขาไปอยู่ในสวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นหะดีษของอิหม่ามติรมิซีเรื่องที่สามนะครับพี่น้องทั้งหลาย ทำยังไงเลี้ยงลูกของท่านเนี่ยเด็กๆอายุ7 ขวบ8 ขวบ10 ขวบ15 ขวบนี่พี่น้องพ่อแม่นะพี่น้อง จะให้เป็นลูกเป็นคนดีนั้นต้องสนับสนุน ต้องขอดุอาให้ลูกของท่านเป็นลูกที่วะลาดุนซอลิฮุนให้เป็นลูกที่ซอและห์ พี่น้องครับให้ลูกของท่านเป็นลูกที่ซอและห์กับลูกเก่งเนี่ยเอาไหนครับ ถ้าหากว่าเดินตามคำสั่งของอิสลามเนี่ยอิสลามสั่งให้พ่อแม่นั้นเลี้ยงลูกให้เป็นลูกที่ซอและห์ พอลูกที่ซอและห์นั้นเป็นไงครับยะดะอูละฮูขอดุอาให้กับท่านทั้งหลายตอนไหน ตอนที่ท่านตายหรือยังมีชีวิตอยู่ลูกขอดุอาให้อัลลอฮ์รับดุอาของลูกหมดเลยครับพี่น้องทั้งหลายเพราะฉะนั้นวิธีการจะให้ลูกท่านเป็นคนเก่ง นะครับบรรดาอุลามะทั้งโลกนี่พี่น้องเขาแนะนำว่าอย่าอบรมลูกให้เป็นคนที่ด่าคน อย่าอบรมลูกให้เป็นคนที่ฟิตนาคนสร้างความเดือดร้อนคนอย่าด่าอิหม่ามอย่าด่าโต๊ะครูอย่าด่าอาเลมอุลามะยิ่งสถาบันตัวเองเรียนจบมาห้ามไปด่าก็เลยก็เป็นไรมีอย่างเดียวต้องขอดุอาให้พี่น้อง แล้วก็มันขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้ลูกของเราเป็นลูกที่ซอและห์เช่นดุอาจากคัมภีร์กุรอานก็คือร็อบบะนาฮับลานามินอัซวาจินาวะซุริยาตินากุรเราะตะอายุนวะญะอัลนาลิลมุตตะกีนะอิมามานี่เป็นดุอาที่อัลลอฮ์บอกว่าพ่อแม่ที่ดีจะต้องขอดุอาให้กับลูกกับพี่น้องทั้งหลาย หรือขอดุอาว่า อัลลอฮุมมัศลิฮลีฟีซุริยะตีอัลลอฮุมมัศลิฮลีฟีซุริยะตีโอ้อัลลอฮ์ปกปัดปรุงลูกของเราเนี่ยให้เป็นลูกที่ซอและอยู่ในครอบครัวของฉันครับพี่น้องทั้งหลาย ต่อมาข้อที่สี่นะครับพี่น้อง วะรอจุลุนกานะกอลบุฮูมุอัลละกุนบิลมาซาจิดจะเป็นชนชาวสวรรค์ได้จะเป็นคนที่อัลลอฮ์พึงพอใจคนคนนี้หัวใจของเขาทุกครั้งเมื่อถึงเวลานามาซหัวใจนึกถึงมัสยิดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับบ้านของอัลลอฮ์นั้นพี่น้องครับพอได้เวลานามาซเนี่ยมานามาซที่มัสยิดให้มากที่สุดครับพี่น้องทั้งหลาย ไปดูที่นครมักกะฮ์ทำไมคนเต็มไปด้วย คนนมาซที่นครมะดีนะห์เต็มไปด้วยคนนมาซเพราะคนเขาเข้าใจศาสนา พอเข้าใจศาสนาแล้วครับพี่น้องทั้งหลายดีหมดเลยฉะนั้นเมืองพัทยาเนี่ย เป็นเมืองที่เจริญพอๆกับกรุงเทพ เมืองพัทยาเจริญพอๆกับภูเก็ต เมืองพัทยาเจริญพอๆกับเชียงใหม่นะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นจังหวัดใดที่มีความเจริญมากที่สุดคนในจังหวัดนั้นต้องเรียนศาสนามากกว่าคนอื่น เพราะศาสนาสามารถที่จะดูแลชีวิตของเขาดูแลภรรยาของเขาดูแลตัวของเขาดูแลลูกของเขาให้อยู่ในศาสนาของอัลลอฮ์อยู่ในศาสนาของอัลลอฮ์เท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ยที่จะทำให้ตัวท่านเป็นที่รักยิ่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ก็จะคุ้มครองดูแลไม่ให้มีฟิตนะห์ต่างๆเกิดขึ้นนะครับพี่น้องทั้งหลาย ต่อมาข้อที่ห้านะครับพี่น้องทั้งหลายวะรอจุลุนตะซัดดะกอ บิซอดะกอตินฟะอัคฟาฮาฮัตตาลา ตะละมุชิมาลุฮู พี่น้องครับการบริจาค ฉะนั้นใครก็ตามทุกครอบครัวพี่น้องเมื่ออัลลอฮ์ให้ริสกีมาแล้ว ริสกีนั่นเป็นของอัลลอฮ์ พี่น้องบริจาคนะครับ ไม่มีใครบริจาคแล้วทำให้ครอบครัวลำบากไม่มีครับมีแต่อัลลอฮ์จะให้บารักัตกับชีวิตของคนที่บริจาคให้ครอบครัวเขามีบารักัตในชีวิตให้ครอบครัวเขามีริสกีเพิ่มให้ครอบครัวเขามีอีมานให้ครอบครัวเขามีตักวาต่ออัลลอฮ์ให้มียากีนมีอิฮซานมีอิคลาสพี่น้องครับด้วยการบริจาคนี่แหละทำให้ตัวของเขามีบารักัตตลอดเวลา พี่น้องครับไม่มีครอบครัวใดในโลกที่บริจาคแล้วอัลลอฮ์ให้ครอบครัวนี้มีปัญหาไม่มีครับพี่น้องอัลลอฮ์จะแก้ปัญหาทุกครอบครัวที่บริจาคทรัพย์สมบัติของเขาหนึ่งให้กับญาติพี่น้องของเขาสองให้กับองค์กรศาสนาสามให้กับมัสยิดสี่ให้กับมูลนิธิให้กับโรงเรียนนะครับการบริจาคดูแลนั้นไม่จะทำให้ครอบครัวใดลำบากแต่อัลลอฮ์จะให้ครอบครัวนั้นเป็นครอบครัวที่มีบารักัตตลอดเวลา เราได้รับข้อมูลอยู่ในหะดีษของท่านนบีเยอะๆมากมายนะครับพี่น้องทั้งหลาย ต่อมาข้อที่6นะครับพี่น้องทั้งหลาย บุคคลที่อัลลอฮ์ทรงพอใจยิ่ง ให้เขาไปอยู่ในสวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ก็คือรอจุลุนดาอัตฮุอิมรออะตุน ผู้ชายคนหนึ่งพี่น้องเขาดูแลตัวเองอย่างดีมีผู้หญิงสาวสวยคนหนึ่งรวยด้วยพี่น้องมาให้ท่าจะให้ทำซินา นะครับสวยด้วยนะ รวยด้วยนะ มาให้ท่าผู้ชายคนหนึ่งกดทำซินากับหนูสิ และชายคนนี้กลัวอัลลอฮ์ตอบว่าอินนีอะคอฟุลลอฮ์แท้จริงฉันทำซินากับเธอไม่ได้เพราะฉันกลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนแบบนี้มีไหมในโลกนี้คนตรงนี้มีไหมที่พัทยาหากว่าเข้าใจศาสนาในส่วนนี้อัลฮัมดุลิลลาห์เขาเป็นคนหนึ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงพอใจและเวลาเขาตายอัลลอฮ์จะให้เขาอยู่ในสวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ต่อมาข้อที่7นะครับพี่น้องทั้งหลายนะครับ บุคคลที่มีลูก ใครที่มีลูกพี่น้องแล้วก็ลูกของเขาเนี่ยเสียชีวิต ตอนเล็กๆหรือตอนอายุได้1 ขวบ อายุได้2 เดือนอายุได้3 เดือนหรือกำลังท้องอยู่พี่น้องครับแท้ง ทุกคนเสียดายหมดเลย ยิ่งเป็นลูกคนแรกด้วยแล้วก็แท้งด้วยเสียใจไหมเสียใจมากครับพี่น้องหลายมาดูคำสอนของนบีนบีสอนอย่างนี้ วัลลซีนัฟซีบิยะดีฮิขอสาบานต่ออัลลอฮ์ ที่ วิญญาณของฉันเนี่ยอยู่ในพระหัตถ์ของอัลลอฮ์ว่าอินนัสซิกตอ แท้จริงเด็ก ที่คลอดออกมาก่อนกำหนด แท้งแล้วก็ตาย ลายายุรโร นะครับเด็กคนนี้เนี่ยจะดึงแม่ของเขาเข้าสู่สวรรค์ด้วยสายสะดือ บิซารอรีฮีด้วยสายสะดือของลูกพี่น้องดึงแม่เข้าสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับเห็นหรือยังครับว่าความทุกข์ ทุกคน เกิดขึ้นกับคนในครอบครัวแต่มีข้อแม้นะครับพี่น้องอิซะฮตะซาบะฮูแต่หากแม่นั้น หวังรางวัลตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บางคนลูกตายดีอกดีใจไม่ได้หวังรางวัลตอบแทนจากอัลลอฮ์มีไหมบางคนมีนะครับพี่น้องที่ได้ลูกมาแล้วเอาลูกไปทิ้งอ่ะ แต่แม่บางคนยังเสียใจร้องไห้อยากได้ลูกกลับคืนมาพี่น้องครับแล้วก็หวังรางวัลตอบแทนจากอัลลอฮ์หญิงประเภทนี้แต่ห่างที่อัลลอฮ์จะให้เขาอยู่ในสวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ผู้ที่ดึงเอาสวนสวรรค์มาให้ก็คือลูกชายของเขาหรือลูกสาวของเขาใช้สายสะดือเนี่ยดึงแม่ของเขาเข้าสู่สวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ต่อมาครับข้อที่8นะครับพี่น้องทั้งหลายนบีสอนต่อไปอีกคนที่จะเข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์นอกจากนมาซครบ5เวลาแล้วครับพี่น้องมันศ็อลลากับลัซซุฮริอัรบะอัน ใครที่นมาซซุฮรพี่น้องก่อนนมาซซุฮรมีสุนัตให้ทำ4 รอกาต มีนมาสุนัตอีก4 รอกะอัตนะครับพี่น้องทั้งหลายก่อนนมาซุฮร อัลลอฮ์จะฮัรรอมะฮุลลอฮุอะลันนาร์อัลลอฮ์จะให้ปกป้องเขาจากไฟนรก อย่างนมาวันศุกร์นั่นแค่เพิ่งหลายนะครับหลังนมาวันศุกร์แล้วเนี่ย มีสุนัต ให้นมาซสุนัตหลังนมาซวันศุกร์4 รอกะอัตที่มัสยิด ทำทีละสองละสอง แต่ถ้าหากว่าเราจะไม่ทำที่มัสยิดได้ไม่ได้เนียดไปทำที่บ้านเมื่อนมาซจบแล้วก็ออกจากมัสยิดไปแต่ไปนมาซที่บ้านเท่าไรครับ2 รอกะอัต แต่ถ้าจะทำที่มัสยิดให้ทำเท่าไรให้ทำ4 รอกะอัตครับพี่น้องทั้งหลาย รวมไปถึงพี่น้องมุสลิมที่เข้ามัสยิดในวันศุกร์ก็เหมือนกันพี่น้อง เข้ามานี่นะครับพี่น้องอย่าเพิ่งนั่งในมัสยิดจนกว่าจะได้นมาซให้เกียรติกับมัสยิดก่อน2 รอกะอัตทั้งหมดเหล่านี้มีรางวัลตอบแทนจากอัลลอฮ์ทั้งหมดนะครับพี่น้องทั้งหลาย ต่อมาข้อที่10นะครับพี่น้องทั้งหลายนะครับใครที่เลี้ยงดูพ่อแม่ ใครที่เลี้ยงดูอุปการะพ่อแม่ไม่ด่าไม่ตวาดไม่ไล่ไม่ดูถูกไม่เหยียดหยาม ไม่จับพ่อแม่ไปไว้ที่บ้านพักคนชราพี่น้องนบีบอกว่า เขากับฉันจะได้นั่งคู่กันในสวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นการเลี้ยงดูพ่อแม่จึงมีรางวัลตอบแทนจากอัลลอฮ์แต่มีข้อแม้นะครับว่าลูกคนที่ดูแลพ่อแม่ยิ่งอายุชราอยู่กับเรามากๆนะครับพี่น้องอายุ60มี80มี90มีอย่าตวาดท่านอย่าตะคอกท่าน นะครับพูดกับท่านเพราะๆแล้วส่งอาหารให้ท่านได้ทานพี่น้อง อัลลอฮ์แล้วก็เอาใจท่านพูดจาดีๆทั้งหมดเหล่านี้เป็นรางวัลจากอัลลอฮ์ทั้งหมดจะมอบให้กับคนที่ดูแลรับผิดชอบเอาใจใส่พ่อแม่ตัวเอง ต่อมาข้อที่11นะครับพี่น้องทั้งหลายเป็นเรื่องดีทั้งหมดนะพี่น้องกับใครที่มีลูกสาว2 คน มันอาลาจาริยะไตนี่ มันอาลาจาริยะไตใครที่มีเลี้ยงลูกสาว2 คนดูแลลูกให้ดีให้ลูกได้เรียนวิชาสามัญและวิชาศาสนาควบคู่กัน เรียนอิสลามด้วยเรียนอ่านกุรอานด้วยนมาซเป็นแต่งตัวเป็นให้สลามเป็นมารยาทเข้าห้องน้ำเป็นมารยาทในการทานอาหารแบบอิสลามพี่น้องครับถูกต้องทั้งหมด อัลลอฮ์จะให้พ่อแม่ของเขาอยู่ในสวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ไหมพี่น้องเลี้ยงลูกผู้หญิง2 คน มีคนถามนบีว่าถ้า3 คนได้ไหมได้ถ้าคนเดียวได้ไหมได้ฉะนั้นการเลี้ยงลูกนะครับพี่น้องเป็นศาสนาไม่ใช่เลี้ยง ตามอะไรก็ได้พี่น้องแต่ต้องมีเป้าหมายเลี้ยงลูกต้องให้รู้จักอัลลอฮ์ให้รู้จักสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นนั้นครับข้อที่12นะครับ ใครที่ตื่นเช้าขึ้นมาหรือใช้ชีวิตอยู่วันวันหนึ่งพี่น้องอย่าลืมดุอาบทนี้ครับ ให้ว่าทุกวันรอดีตุบิลลาฮิร็อบบะ วะบิลอิสลามิดีนาวะบิมุฮัมมัดิรรอซูลา ต้องว่าทุกวันนะครับแปลว่าอะไรครับ ฉันพอใจ ที่จะให้อัลลอฮ์เป็นพระผู้อภิบาล พอใจจะให้อิสลามเป็นศาสนา พอใจที่จะให้นบีมุฮัมมัดเป็นศาสนาทูตของฉันพูดอย่างนี้ทุกวันทุกวันทุกวันอัลลอฮ์จะให้เขาอยู่ในสวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ต่อมาข้อที่13นะครับพี่น้องทั้งหลายนะครับ คนที่ไม่ทำชิริกต่ออัลลอฮ์ เวลามีปัญหาไม่ต้องไปหาโต๊ะตะเกีย เวลามีปัญหาไม่ต้องไปหา โต๊ะระยองไม่ให้ไปหาของศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะแต่งงานลูกสาวลูกชายไม่ต้องไปหาหมอดูพี่น้อง พึ่งอัลลอฮ์ ทุกวันดีทั้งหมดไม่มีวันไหนที่ไม่ดีพี่น้องครับไว้วางใจต่ออัลลอฮ์ไม่ทำชิริกข้อที่สองครบนมาซครบวันละ5เวลาข้อที่สามจ่ายซะกาตให้ถูกต้อง พี่น้องครับ คนที่มีริสกีกว้างขวางเนี่ย อัลลอฮ์ให้สี่รายการต้องรับผิดชอบหนึ่งซะกาต สองซอดะกอฮ์ สามฮะดียะห์ สี่วะกัฟ ต้องมีสี่รายการนะพี่น้อง หนึ่งซะกาตสองซอดะกอฮ์สามฮะดียะห์สี่วะกัฟพี่น้องเพราะริสกีเป็นของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ให้ท่านเป็น managing director ชั่วคราวพี่น้องให้มาดูว่าจะดูแลริสกีของอัลลอฮ์ยังไงให้ถึงมือคนที่ลำบากและยากจนนะครับพี่น้องทั้งหลาย แล้วก็ติดต่อกับเครือญาติพี่น้อง ติดต่อกับเครือญาติของเราเนี่ยอัลลอฮ์ให้ผลบุญพี่น้อง เครือญาติมีกี่คนครับ10 คนหนึ่งพ่อสองแม่ สามพี่สาวน้องสาวสี่พี่ชายน้องชายหกญาติฝ่ายพ่อทั้งหมดเจ็ดญาติฝ่ายแม่ทั้งหมดพี่น้องแล้วก็ลูกสะใภ้ลูกเขยพ่อตาแม่ยาย10 คนพี่น้อง ไปมาหาสู่กันติดต่อกันอัลลอฮ์ให้รางวัล อัลลอฮ์เมตตา ครอบครัวใดก็ตามที่ติดต่อกับญาติพี่น้องตัวเองอัลลอฮ์พอใจครับเหมือนใครครับเหมือนท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นองนี่เป็นรางวัลตอบแทนทั้งหมดเป็นความดีทั้งหมดนะครับที่อัลลอฮ์ตะอาลาบอกกับผ่านท่านนบีมา ต่อมานะครับข้อที่14นะครับผู้หญิงคนใดก็ตามซึ่งเป็นภรรยาของเราพี่น้องที่นมาซครบวันละ5เวลา แล้วก็ถือศีลอดที่จะมาแล้วครับประมาณอีก20กว่าวันพี่น้อง แล้วก็รักษาพรหมจรรย์ให้ดีรักษาตัวเองให้ดีอย่ามีคำว่าซินา แล้วก็เชื่อฟังสามีตัวเอง ข้อที่4เนี่ยสำคัญมากครับพี่น้องภรรยาที่เชื่อฟังสามีนะครับ เป็นยังไงครับ จะมีเสียงในสวนในวันกิยามะห์ที่ทุ่งมาชัดว่าอุดคุลิลญันนะห์จงเข้าสวนสวรรค์ของอัลลอฮ์มินอัยอับวาบิลญันนะติชาอัตประตูสวรรค์บานไหนก็ได้ ทั้งหมด14ข้อนะครับพี่น้องที่ผมนำเสนอกับท่านพี่น้องว่านี่เป็นของดีๆที่อัลลอฮ์สั่งให้เราทำก่อนตายเรื่องหลายนะครับ ท่านข้อสุดท้ายอยากจะฝากท่านพี่น้องก็อยู่กับภรรยานี่ครับห้ามตบหน้าภรรยา ห้ามด่าภรรยาห้ามเตะภรรยาพี่น้องแล้วก็ห้ามตวาดภรรยาแต่ต้องคุยกับภรรยาด้วยภาษาที่ดีแล้วก็หวังรางวัลตอบแทนจากอัลลอฮ์อะกูลูฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาฮิวะฮดะฮ์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลามันลานบียะบะดะฮ์วะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิวะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินอิลายามิดดีน อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลิอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมมะบาริกอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาบารักตะอะลาอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมมะร็อบบะนาซะลัมนาอันฟุสนาวะอิลลัมตัฆฟิรลานา วะตัรฮัมนาลานะกูนันนะมินัลคอซิรีนร็อบบะนาลาตุอาคิซนาอินนะซีนาเอาอัคตอนา ร็อบบะนา วะลาตะฮมิลอะลัยนาอิศรันกะมาฮะมัลตะฮูอะลัลลซีนะมินกับลินา ร็อบบะนา วะลาตุฮัมมิลนามาลาตอกะตะลานาบิฮ์วะอฟุอันนาวะฆฟิรลานาวัรฮัมนาอันตะเมาลานาฟันซุรนาอะลัลกอมิลกาฟิรีนวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอะกิมิศศอลาฮ์
لك رب يحبك لن ينسى. أما زلنا نخشى، أما زلنا نخشى، أما زلنا نرى نعم الله علينا، أما زلنا نخشى.